ครับผมหมุนเข้ามานี่มาพ้ออีกครับพี่น้องผม <coughs> บ่าวไก่หมุนเข้ามานี่หิมเซ่ครับเป็นหิมฟังเซ่ หมุนเข้ามานี่มาพ้ออีกดอกหนึงแบบงามครับมีแต่ดอกตุ่มๆใหญ่ๆพี่น้องผม นี่ครับพี่น้องละ มีแต่ดอกใหญ่ๆตุ่มๆพี่น้องพูดละ อืมงามงามงามครับงาม สวยเลยครับ ไปติดตามน้องบ่าวไก่อีกครับ เบื้องนี้ล่ะพี่น้องอยู่ข้างๆกันนี่ครับ มาเกิดอยู่เงาใหม่นี่อีกสองดอกบางใหญ่เลยพี่น้องผม อุ้ยสวยงามเลยครับพูดละ สองดอกเลยครับดอกนี่ก็แบบใหญ่ พุ่นพี่น้องผม อืม ดอกใหญ่ดอกงามครับ นี่ แบบงามครับแบบงาม นี่อีกดอกนึงครับนี่อีกดอกนึง นี่ งามงามงามครับงาม ติดตามกันดีครับ พี่น้องครับ เบิ่งแหน่พี่น้องบ่าวไก่หมุนมานี่อีกแล้ว อยู่หิมฟังเซ่ครับมีหิมฟังน้ำ พี่น้องเห็นคือบ่าวไก่บ่ครับพูดล่ะ เบิ่งเด้อบ่าวไก่สิซูมให้เบิ่งเดี๋ยวบ่าวไก่สิพาลงไปเอา นี่ครับสองดอกนี่อีกดอกหนึงอยู่นำกันกันใกล้ๆกันนะครับนั่นแถวๆนั้นครับ พี่อีกครับแม่นหมดพี่น้องพูดล่ะเบิ่งแหน่ เจ็ดดอกแปดดอกพี่น้องเกิดอยู่นำกันเด้แต่ดอกใหญ่ๆนี่อีกดอกนึงครับ อยู่ใกล้บ่าวไก่นี่ครับนี่ เดี๋ยวบ่าวไก่สิพาพี่น้องลงไปเอาครับ นี่ครับพี่น้อง บ่าวไก่ลงมาแล้วครับ บ่าวไก่ลงมาจากข้างบนบนครับพี่น้องผม ตูลงมานี่ดอกนึงครับพี่น้องนี่ นี่ดอกนึงครับ นี่สองดอกเป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้า เป็นหก เป็นเจ็ดเป็นแปดอยู่ข้างในครับ เป็นเก้าปาดมองนี่เก้าดอกพี่น้องผม เก้าดอกนี่ครับพ่อแกงบักใหญ่พี่น้องว่าแห้งว่าได้พี่น้อง ไปครับเดี๋ยวบ่าวไก่สิพาเก็บบาทนี่เอาดอกนี้ก่อนพี่น้องนี่ นี่ดอกนี้ครับดอกนี้ โอ้ยดอกนี้งามงามครับพี่น้อง กำลัง บานเต็มที่ครับ นี่อีกดอกนึงพี่น้องผมนี่ โอ้ยพี่น้องผมล่ะ อยู่หิมน้ำครับอยู่หิมน้ำบ่าวไก่สิขึ้นแนวใดล่ะพี่น้องผม กระตาก็อยู่เทิงครับ กระตาก็อยู่เทิง เก็บเอาสองดอกก่อนพี่น้อง บ่าวไก่ยืนอยู่หิมน้ำครับ โอ้โหขวบแค่น้ำมือ <coughs> นี่สองดอกนี่ นี่อีกดอกนึงครับ โอ้ยมานมานมองนี่ สี่ห้าดอกเลยครับพูดนะ นี่ได้สามแล้วครับ สี่ครับพี่น้องนี่ กองไว้นี่เฮา หอยจะตกน้ำดิ ห้าม <coughs> ห้ามตกน้ำเด้อ <laughs> นี่ดอกนึงหน่อยๆครับเอาไว้นี่มือหนาจังสิมาเอา นี่ครับพี่น้องอีกดอกนึง อุ้ยหลายครับพี่น้องมองนี้เกิดอยู่หิมฟังเซ่นี่ครับนี่น้ำก็อยู่ใกล้บ่อใกล้นี่ครับเป็นน้ำเซ่ครับเป็นลำเซ่ อู้ยผลลำเซ่ไปคนครับพี่น้องผม นี่ดอกนี้ก็งามครับ นี่ครับนี่นี่ดอกนึงพี่น้องผม ผุนอยู่ในอีกดอกนึงพูนผุนออกอีกดอกนึงพี่น้องพุ่นอยู่ทั้งอีก ปาดที่โถมองนี่ ตายตายตายกระตากเอาบ่ลงมาบ่ได้บาดนี่ เอาจังไดเนาะบาดนี่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเอาม่อนเห็นก่อนเดี๋ยวม่วงฟังทางนั้นเบาไกลยังสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งอีกบ่อนหนึงนะครับมันไปยากพี่น้อง มันสิตกฟังเสียตายก่อน <laughs> ตกฟังเสียนี่บ่ได้ถ่ายทำฮอดให้พี่น้องเบิ่งนี่เนาะนั่นครับอีกดอกนึงนั่นนั่นนั่นพี่น้องผมนั่น อุ้ยหลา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 ยมองนี่ ปาดมาพอมองเฮ็ดผลท่ามพี่น้องผม พูด พอมองเฮ็ดผลท่ามแล้วพอมองเฮ็ดผลท่ามแล้วบาดนี่ มันมันแล้วครับมือนี้ นี่ นี่ มันมันแล้วครับ นี่ครับ ม้วนเฮากองไว้พอพี่น้อง จะกองไว้นี่ก็บอกหลายล่ะ ดอกทึ่งก็ว่าได้เก็บ เดี๋ยวบอกไก่หาวิธีเก็บเอาม้วนนี่ไว้ใส่ในกระตาใส่ในถุงยามก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่อีกดอกนึงก็ว่าได้เก็บครับพี่น้อง เดี๋ยวให้บ่าวไก่ทำทาก่อนพี่น้อง นี่เก็บเอาดอกนี้ก่อนครับพี่น้องนี่ นี่งามๆครับงามๆ เอาใส่ในถุงผ้าครับพี่น้องกระตาอยู่ข้างบนครับพูนกระตาอยู่เทิงพุ่นเดี๋ยวยังเอาไปใส่ในกระตา เก็บเอาเห็ดม้วนก่อนพี่น้องใส่ในกระตาก่อนโอ้ยใส่ในถุงผ้าก่อนครับ ใส่ในถุงผ้าก่อนพี่น้องผม ได้หลายดอกครับหมองนี้มันๆเลยครับ เป็นหม้อแกงบักใหญ่เลยครับพี่น้องหมองนี้ โอ้คัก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  ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผมไม่หลายเด้อครับที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่โคกนนบกผ้าเลาะนะครับ บ่าวไก่กับพาพี่น้องเลาะไปทุกทิศทุกแดนเก็บเห็ดขาวเห็ดดำเนี่ยหาปูหาปลาหาหน่อไม้เนี่ย บ่าวไก่กับไปทุกทิศทุกแดนจังซี่ละครับพี่น้องผม นี่ครับเก็บใส่ในถุงยามเดี๋ยวเรียบร้อย เดี๋ยวบ่าวไก่สิพาพี่น้องหมุนไปเบิ่งทางพ้นจังตาติดตามรับชมนะครับเพราะว่าตอนนี้มันไปยากพี่น้องไปนี่ตกฟังซี่ตายคอรอซะละ ไปครับเดี๋ยวบ่าวไก่สิพาไปเบิ่งพี่น้อง นี่ครับพี่น้องผม ดอกนี่เกิดอยู่ในในนี่ครับ เอาดอกนี้ก่อนพี่น้องผมนี่ อุ้ยมีดกระเยื่องกระตาครับอุ้ยไม่ตัดดอกพี่น้อง นี่ครับอีกผู้ละพี่น้องผมละ พุ่นพุ่นมีอีกดอกนึงครับนี่ นี่อีกดอกนึงพี่น้องผมผู้ละ งามๆเลยครับ มีอีกสองดอกครับพี่น้องนี่ อีกสองดอกนี่นี่ครับนี่ดอกนึง นี่ครับนี่ดอกนึง นี่สวยๆครับ นี่อีกดอกนึงพี่น้องผมนี่ นี่ นี่สองดอกครับว่านี่โอ้ยกล่องกับว่าโฟกัสพี่น้อง เฮ็ดยากครับขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อกล่องสั่นไปเนี่ย นั่น สามสี่ดอกครับไปเบิ่งอีกครับ นี่ครับดอกนึง อีกดอกนึงพี่น้องนี่งามๆเลยครับนี่ กำลังตูมครับพูล่ะ โอ้ยกำลังตูมอ้วนตุยแล้วครับ โอ้ยมองนี่หลายดอกพี่น้อง เดี๋ยวเสียวให้พี่น้องเบิ่งครับขึ้นเมื่อหอดซะก่อน เฮาลงมานี่เฮาสิคุมบ่ นั่นอีกดอกนึงครับพี่น้องผม นั่นครับ เดี๋ยวให้บ่าวปลาไก่หมุนไปไกลก่อนพี่น้อง นี่ครับเขามาไกลแล้ว ว่าดอกหนึ่งก็บ่แม่นครับอีกดอกหนึ่งกำลังสิแทงขึ้นไกลๆกันนี่ครับนี่ นี่ครับนี่ กำลังสิแทงขึ้นไกลๆกันครับ นี่อีกดอกหนึงพี่น้องผมนี่ครับนี่ นี่ อุ้ยตาฟังเซ่ครับเกิดอยู่หิมฟังเซ่พี่น้อง ปาดพี่น้องพุ่นละละ พี่น้องผมพุ่นพุ่นพุ่น เป็นเรื่องเหลืองอยู่ครับพุ่น สามดอกสี่ดอก เนี่ยมาก็สิข้าหมุนขึ้นเมื่อนี่ครับหมุนไปนี่ไปเก็บเอาพี่น้องไปครับ บอกไก่ว่าสิพาหมุนขึ้นไปมาพออยู่นี่ใกล้ๆอีกนี่ครับดอกนึง เอาสักวันพี่น้องเดี๋ยวจะหมุนไปเอาเฮา มองหันเกียบตกฟังเซ่พี่น้องผม มื่นสลาดลมมองหันเกียบ เกียบลงฟังเซ่พูดพุ่นครับ เกียบต้นฟังเซ่ โอ้ยนี่อยู่ใกล้ๆอีกพี่น้องผมนี่ นี่ มองหันเห็นตั้งแต่พุ่นมองหันเห็นตั้งแต่สามดอกสี่ดอกคนครับ บาดนี้อุ้ยพี่พี่น้องผมบักหลายนะบาดนี้ อุ้ยมาพ้อหมู่เห็ดเผิ้งทามจังไดพี่น้องผม นี่ครับนี่นี่ผมแม่พี่น้องพี่ล่ะ พี่น้องผมพอละนะ อยู่นี่ก็สามดอกโอ้ยกล่องก็อาจสิสั่นเนี่ยพี่น้องผม อุปกรณ์เบาไก่ก็ห่างๆครับพี่น้อง บ่มีคุณภาพปานใดก็อยากเฮ็ดให้พี่ให้น้องผมรับชมนะครับ นี่ นี่หนึ่งดอกพี่น้องสองดอกสามดอก สี่ดอก ห้าดอกหกดอก หกดอก เจ็ดดอกพูนพุ่นครับอยู่ในในพุ่น อ๋อมันต้องมีอีกแล้วไปครับเก็บกันมานี่ เมืองกันยาวๆเด้อครับพี่น้องผมโอ้ยนี่เอาดอกนี้ก่อนเอาดอกนี้ก่อน โอ้ยพูดละ งามๆครับพี่น้องงามๆมาเจอหมู่เห็ดเผิ้งทามครับพูดละนี่อีกสองดอกครับพี่น้องผม สวยๆเลยครับ เออมันเกิดคู่กันครับพี่น้อง อืมสวยงามสวยงามพี่น้องผมสวยงาม สวยงามครับสวยงาม โอ้ยมีแตะขาอ้วนๆตันๆขาแบบอ้วนตุ้ยนะครับ นั่นบ่าวไก่เก็บใส่ยามพี่น้องยามบ่าวไก่ของข้อไว้ ท่านประสันบ่ได้ที่ตกฟังเสียตายพี่น้องผม <laughs> ตกฟังเสียตายคอรอเด้เนาะ นี่ครับอีกดอกนึงกำลังหมุนครับนี่นี่นี่ โอ้ยอาจจะเนี่ยเห็นบ่ชัดเจนเนาะพี่น้องผม นี่ โอ้ยแบบไรครับตื่นเต้นตื่นเต้น นี่อีกครับนี่นี่ โอ้ หาจังหวะดีๆก่อนพี่น้อง สันบ่ดันมันสิมืนลงฟังเซ ขนาดตามลงฟังเซ เรียบร้อยบ่ได้เฮ็ดให้พี่ให้น้องผมเบิ่งเด้เนาะนี่ครับ อืม แต่ละดอกครับหมู่นี่สุดยอดเลย อืม ปาดติโต มีแต่ดอกงามๆพี่น้องผม เบิดแล้วบอกอู้ผลยังยังยัง ยอใกล้สิถึงบ่ล่ะ โอ้ยมั่งเอาไม้เอาค้อนไป นี่ครับนี่ นี่ ได้อยู่ครับได้อยู่ อืมสวยๆครับสวยๆเลย ยังอยู่ข้างบนครับ สี่ดอกห้าดอกอยู่ข้างบนนี่ครับนี่ พี่น้องผม มองหันเอาแต่ข้างล่างนะครับนี่ ยังม่วนนี่ที่ว่าเขาเห็นกันมาไกลๆครับ ที่ว่าเขามองเห็นแต่ไกลๆพี่น้อง เอาเก็บครับพี่น้องผม ตอนนี้บ่าวไก่อยู่ข้างล่างนะครับปู้หุ่นฟังดินเฮาอยู่ข้างบนกระตาก็อยู่ข้างเทิงพุ่นครับพี่น้องผมอยู่ฝั่งทางนั้น นี่เฮาแนมอยู่ข้างล่างมันกำลังเกิด สวยงามมาก นี่ นี่ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อครับที่ติดตามรับชมหมดถิ่มปลาบ่าวไก่ผู้แหล่ๆดำๆหากินน้ำปลาน้ำดงครับ ฝากบ่าวไก่ผู้แหล่ๆดำๆเจ้าคนในเด้อพี่น้องอย่าท่านฝากถิ่มฝากปลาบ่าวไก่เด้อครับ ติดตามบ่าวไก่เบิ่งว่าบ่าวไก่สิพาพี่น้องไปหาหยังไปเฮ็ดหยัง ไปพ้อหยังใดหยังถ้าติดตามบ่าวไก่นำเด้อครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ยสามดอก ดอกที่สี่สิพาพี่น้องขึ้นไปเอาอยู่เทิง มันครับดอกนั้นสิพาพี่น้องขึ้นไปเอาอยู่เทิงมันเหลืองๆนะครับ เพราะว่ามันไปหันไปยากครับมันสั่นสิตกฟังเสียตายก่อน สิบ่าวไก่สิบูสิหมุนขึ้นไม่ดีแล้วครับ เดี๋ยวให้บ่าวไก่หมุนซะก่อนเด้อพี่น้องบ่ต้องหมุนน้ำบ่าวไก่ดอกครับอันตราย <laughs> นี่ฟังเสียจังหลังเลยครับพี่น้องนี่ นี่ฟังเสียนี่ครับผมบ่าวไก่ขึ้นมาเทิงๆแล้วครับ พุ่นน้ำเสียไปพุ่นพุ่นพี่น้องผม นี่บ่าวไก่หมุนขึ้นมาแล้วครับ นี่ดอกที่ว่าบ่าวไก่ว่าสิพาพี่น้องขึ้นมาเอาอยู่ข้างบน นี่ครับนี่ มันออกข้างล่างมาได้มันสิ โยนตามลงน้ำ นี่สวยๆครับสวยๆ อ่านมองนี่ได้หลายดอกเลยครับพี่น้อง ครับผมพี่น้องหลังจากที่เราเก็บมาแล้วพี่น้อง บ่าวไก่เทออกจากถุงยามครับ บ่าวไก่เทออกเรียบร้อยนะครับบ่าวไก่เอาใส่นี่ขึ้นมาใส่ถุงยามขึ้นมาใส่ถุงไผ่ขึ้นมานะครับ บ่าวไก่มาเทออกแล้วมาพี่น้องมานับกันเบิ่งว่าหม่องเดียวนี่ เฮาสิได้จักดอกกว่าบ่าวไก่ว่าสิเอาใส่กระตาพี่น้องกระตาเต็มแล้วครับ มานับเบิ่งพี่น้องว่าเฮาสิได้จักดอกครับ เดี๋ยวบ่าวไก่สิค่อยๆเอาใส่กระตานะพี่น้องเนาะ สิได้บ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบ สองสิบสองดอกเต็มกระตาแล้วครับสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม ปาดพี่น้องได้สามสิบสามครับ ได้สามสิบสามดอกพี่น้องผมผมเอาอยู่บอนเดียว กระตาเต็มระเบาไก่กระสิได้ใส่ถุงยามคือเก่าเนี่ยพี่น้อง ดูนะ ก็อีกไกลอยู่ครับทางเมื่อก็สิได้หลายดอกอยู่พี่น้องผม ก็สิกระตาก็สิบ่มีหมองใส่เบาไก่ก็สิได้เอาใส่ถุงยามคือเก่านี่ครับพี่น้อง เอาใส่ถุงอันนี้เอาบ่จักใส่ถุงยามก็สิมุนโพด เอาใส่ถุงนี่บ่ครับพี่น้อง เอาใส่ถุงยามนี่ละ ใส่ถุงผ้านี่ละครับ สามสิบดอกพี่น้องผม แบบหลายครับแบบหลายสามสิบดอกเลยครับผู้ละ เก็บบ้องเดียวครับพี่น้อง บ่อไก่เก็บอยู่นี่บ่อไก่ลงไปหันครับลงไปทาง เป็นๆขาวๆครับเก็บอยู่กอนี่นี่ ก็มาขึ้นมองนี้ครับนี่ ก็มาขึ้นมองนี้ นี่ดอกสุดท้ายมาเฮามาเอาอยู่นี่ นอกเหนือจากนั้นเฮาเก็บอยู่พูนมันครับอยู่ฝั่งเซ่ทางนั้นครับ อุ้ยมันมันครับมองนี้ นี่สามสิบดอกมองเดียวเต็มกระตาเรียบร้อยจบเกม ก็อีกไกลอยู่ครับบ่าวไก่ก็สิค่อยออกเมื่อน้ำปลาน้ำดงนี่ครับพี่น้อง บ่าวไก่ก็สิบูออกไปน้ำปลาน้ำดงนี่แหละครับนี่ กลัวสิฮอดบอนจอดรถบอนขึ้นเมื่อ ก็ไกลเติบอยู่ครับ เต็มพี่น้องผม พูดละ เต็มอัดยัด เต็มอัดยัดเลยเห็ดขาวก็อยู่ข้างล่างพี่น้องเห็ดขาวอยู่ข้างล่าง บาดนี้ก็มา เห็ดอยู่นี่อีกบ่มีหม่องใส่ครับหลายจนบ่มีหม่องใส่กระตากระเต็มก็สิเอาใส่ถุงยามนี่นะครับถุงผ้านี่ ที่แรกบ่าวไก่กับพาพี่น้องเก็บเห็ดขาวเนาะครับก็ได้แน่อยู่ครับเห็ดขาว พอเก็บเห็ดขาวแล้วก็เขามาหาเก็บเห็ดดำครับพี่น้องก็ลงน้ำท่ามซี่มาน้ำหิมน้ำซี่ไม่เลยครับ บ่าวไก่ก็เลาะมาเรื่อยๆเลาะมาเรื่อยๆ ก็มาพ้อหมู่เห็ดหมู่นี่ครับ นอกนั้นมาก็เก็บมาเทเล็กเทน้อยเก็บมาเรื่อยๆครับมาพ้อหมู่นี่อู้ยแบบหลายพี่น้องสามสิบดอก นอกนั้นก็หมู่ละสามละสี่หม่องละดอกสองดอกไปเรื่อยๆนะครับ สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดพี่น้องผมมื้อนี้หลายอีหลีหมานครับมื้อนี้หมานหมานเลยครับบ่าวไก่โคกน้ำบกพาเลาะ ครับผมขอบคุณขอบคุณพี่น้องผมหลายเด้อครับที่ติดตามรับชมบ่าวไก่โคกดนบกพาเลาะนะครับ ที่บ่ถิ่มบ่ป้าบ่าวไก่โคกดนบกพาเลาะผู้แหล่ๆดำๆครับผมมื้อนี้ก็ได้หลายอยู่ครับเห็ดผึ้งท่าม มาเก็บเอาอยู่บอนเดียวนี่ครับสามสิบดอก หม่องเดียวครับโอ้ยหมดหลายพี่น้อง หมดหลายครับเก็บหม่องเดียวสามสิบดอกวันนี้ก็เต็มกระตาครับเก็บมาเรื่อยเต็มกระตาเลยครับมีแต่ดอกสวยๆงามๆครับพี่น้องผม มีแต่ดอกสวยๆงามๆมื้อนี้หมานๆครับ นี่ม้วนนี่ก็สิเอาใส่ถุง ครับนี่ หลายดอกอยู่ครับพี่น้องผมนี่ ดูล่ะพี่น้องผม ก็สิได้เอาใส่ ถุงไผ่ขึ้นเมื่อครับเพราะว่ากระตามันเต็มมันสีเหี่ยถิ่มนะครับพี่น้องผม ครับขอบคุญขอบคุณพี่น้องผมมีหลายเด้อครับที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ เอฟ ซี มาจาก ห้อยดินจากบ่าวบอยจากเจ็ดนาทีเมฆเจ็ดนาทีพระเลาะบ่เป็นของเมฆลา ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี จากบ่าวต้นบ่าวกรสุกสุขขู่สุบอนนะครับขอบคุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะนะครับ บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะสิพาพี่น้องไปเลาะหาหยังไปทางใดเฮ็ดหยังฝากพี่น้องติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นำเด้อครับอย่าท่านเฝ้าถิ่มเฝ้าป้าบ่าวไก่ผู้ใดแหล่ดำๆเด้อครับพี่น้องผม เลาะไปเรื่อยๆครับชีวิตบ่าวไก่จักสิไปฮอดหม่องใดแหน่จักสิไปสิใดแหน่ ไปเรื่อยๆครับชีวิตคนเฮาบ่าวไก่ก็เลาะไปจังซี่ล่ะครับ ไปหม่องใดแก่ใดบ่าวไก่สิพาพี่น้องเฮ็ดหยังหาหยังฝากพี่น้องติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นำเด้อครับผม สุดท้ายนี้เนาะพี่น้องก็ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุขูสุขคนร่ำร่ำรวยๆสุขูสุขคน ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องถือหวยรวยเบอร์สู้ขู่สู้คนครับผมสำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสวัสดีครับผมคลิปหน้าบ่าวไก่สิพาพี่น้องไปหาหยัง ฝากพี่น้องติดตามบ่าวไก่นำเด้อครับเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นำครับไปครับพี่น้องบ๊ายบายคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม เต็มตาแล้วครับอีกไกลอยู่ครับบ่าวไก่ก็สิอวยออกเมื่อทางออกเมื่อนี่ก็สิได้หลายดอกอยู่ครับพี่น้องจังไดก็จังถ่าติดตาม บ่าวไก่นำเด้อครับพี่น้องผม ไปครับ บาย